สวัสดีครับ ตอนนี้ อาชิตเชแบร์นะครับ หรือลุงผอ ที่เป็นผู้กำกับช่อง Laa laa นะครับ ก็ได้เวลาที่จะต้องเดินทาง กลับเมืองไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง สนามบินเฮลซิงกินะครับ ก็รอเวลาในการเดินทางนะครับ สักครู่ เครื่องบินก็จะออกนะครับ ก็ต้องขอบคุณ แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ช่วยติดตาม ช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนนะครับโดยดีเสมอมา ก็ต้องขอบคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะนำชม บรรยากาศ สนามบินเฮลซิงกิในตอนค่ำคืน อีกสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะ เดินทางกลับเมืองไทยนะครับ ก็คอยชมต่อไปนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจ บ้าง นะครับ ตามมานะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ภายใน สนามบินเฮลซิงกินะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศเงียบเชียบมาก นะครับ เกตที่ หลวงพ่อและทิชแบร์จะได้เข้าไป นั่งนะครับ ไปรอก็คือ เกตหรือประตูที่ห้าสิบสองนะครับ ตอนนี้ก็ทำพา แฟนคลับครับ Laa laa ชีวิตต่างแดนเห็น บรรยากาศอัน เงียบเชียบนะครับ คนก็ไม่ค่อยเดินทางมากเท่าไหร่นักนะครับ หรืออาจจะเป็นวันอาทิตย์ก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศภายในนะครับ ในช่วงที่ รอเครื่องบินออกนะครับ เวลาเที่ยงคืนกว่าๆเกือบตีหนึ่งนะครับ ก็นำชม ภายในนิดนึงนะครับนำชมภายใน สนามบินเฮลซิงกินะครับ สนามบินแห่งชาติเฮลซิงกิ เป็นบรรยากาศภายในนะครับ ก็เงียบสงบนะครับ เงียบเงียบสงบ ไปไกลๆนั้นก็ เป็นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งทางทางนั้นก็จะไป เกตที่ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะครับ ก็จะโล่งโจ้งไปทางโน้นนะครับ ร้านต่างๆก็ปิดหมดแล้วนะครับ ปกติถ้า ถ้าเป็นตอนเช้า บรรยากาศ ต่างๆก็น่าจะดีอยู่นะครับ น่าจะดีอยู่ ก็มาดูนะครับ มาดูมาดูภาย ภายใน สนามบินเฮลซิงกินะครับ ของฟินแลนด์นะครับ ก็ก็ก็ดูตามนะครับ ดูตามนะ ครับเห็นนะครับว่า บรรยากาศภายในตอนนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับจากเกตห้าสิบสองไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดู จะพาไปดู คนบ้านเรานะครับคนอีสานบ้านเรา ที่มา เก็บผลไม้นะครับตอนนี้ก็จะกลับพร้อมกับหลวงพ่อฤทธิแบนะครับครับตอนนี้ก็เป็นอีกมุมมุมหนึ่งนะครับ ที่มีภาพ สายน้ำนะครับอยู่บนจอนะฮะ ภายในสนามบินเฮลซิงกินะครับ ก็มีภาพมีภาพให้เห็นนะครับมีภาพให้เห็น เป็นที่นั่งพักนะครับเป็นที่นั่งพักของผู้โดยสาร อาจจะมี น้ำนะครับอยู่บนจอนะครับก็ ยังพาชม ด้านในอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ประตู ที่ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะครับ ก็เข้าไปไกลทีเดียวนะครับโน่นนะครับไปไกลลิบๆนะฮะ ไปไกลลิบๆนะ หลวงพ่ออาจจะเดินไม่ถึงนะครับ เพราะว่า เมื่อเช้าก็ มีปัญหานะครับเพื่อนที่มาด้วย ฝากนะครับฝากว่า ถ้า วัคซีนนะครับวัคซีน เราฉีดมาแล้วสามเข็มเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเราต้องไปขอ วัคซีนพาสปอร์ตนะครับที่โรงพยาบาล มีเพื่อนที่มาด้วยนะครับไปเจอกัน เขาก็เป็นภาษาไทยนะครับเขาไปปริ้นมาจากหมอพร้อม อันนี้เขาไม่ยอมนะครับก็ต้องช่วยกันอธิบาย ต้องสะกดเนี่ยเขาดูว่าชื่ออะไรนะครับให้มันให้มันตรงกับ ชื่อนะครับที่อยู่ในหมอพร้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่มอบให้ มอบให้ สำหรับคนที่จะมาฟินแลนด์นะครับ ช่วยดู วัคซีนนะครับใบรับรองวัคซีนด้วยนะครับ ว่าเขาใช้กันยังไง ครับตอนนี้ก็จะเข้าไปสู่เกตนะครับ ที่ลุงผอ.จะขึ้นเครื่องนะครับคือเกตห้าสิบสอง จากเฮลซิงกิก็จะ บินตรงนะครับ ไม่อ้อมนะครับไม่อ้อมจะไปที่ สุวรรณภูมินะครับ ก็ปกติแล้วถ้าก่อนที่มีการ สู้รบนะครับระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะ เครื่องบินสามารถที่จะ ผ่านน่านน้ำรัสเซียได้นะครับผ่านน่านฟ้าครับขออภัย แต่ตอนนี้ไม่สามารถผ่านได้นะครับ เครื่องบินก็จะย้อนนะครับไปทางโปแลนด์นะครับ ไปทาง คาบสมุทรอินเดีย ก็เลยทำให้จะต้อง ช้าไปอีกสองชั่วโมงนะครับจากสิบชั่วโมง ก็เป็น สิบสอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับ ที่ ลุงผอหรือที่เชอแบร์ ก็จะเข้าไปหา gate หรือประตูของตัวเองนะครับ ตอนนี้ภายในก็เงียบแล้วนะครับ เครื่องบินก็น่าจะมี ลำเดียวก็คือ ลำที่ออกเวลา เที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยก็คงจะ เกือบสว่างแล้วนะครับตีสี่กว่า ครับตอนนี้ก็จะเข้าไปสู่เกตที่ ห้าสิบสอง นะครับ แฟนคลับก็เห็นนะครับว่าที่ไกลๆนะครับที่ไกลๆที่เป็น พี่น้องนะครับส่วนมากก็เป็นทางบ้านเรานะครับจากอีสาน ก็มาเก็บผลไม้นะครับก็จะกลับพร้อมกับ ไฟนี้หลายร้อยคนทีเดียวนะครับ ก็จะ ทำซูมไม่เห็นนะครับแต่ไม่สามารถที่จะไปใกล้ได้นะครับเพราะว่าจะผิดลิขสิทธิ์ การคุ้มครองนะครับของคอมพิวเตอร์ ข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับก็จะซูมให้ดูไกลๆอันนี้ก็จะเข้าไปสู่ที่ gate ห้าสิบสองนะครับซึ่งพอจะขึ้นเครื่องกลับ ในคืนนี้นะครับแล้วก็จะ ถึงประเทศไทยเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรทีเดียวนะครับ